สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกๆคน ในวิดีโอนี้เราจะมาเรียนเรื่องปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อการตั้งถิ่นฐานของชุมชนกันค่ะ พร้อมแล้วไปเรียนกันเลย คำว่าปัจจัยที่มีอิทธิพลนั้น ถ้าจะให้เข้าใจง่ายๆ ก็คือเหตุผลที่ทำให้มนุษย์เราเลือกที่จะตั้งถิ่นฐานนั่นเองค่ะ ซึ่งปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อการตั้งถิ่นฐานของชุมชนนั้น ก็มีอยู่สองอย่าง คือปัจจัยทางภูมิศาสตร์และปัจจัยทางสังคมค่ะ และในวิดีโอนี้เราจะมาทำความเข้าใจกับปัจจัยทางภูมิศาสตร์กันก่อนนะคะ ซึ่งปัจจัยทางภูมิศาสตร์ก็คือเหตุผลทางภูมิศาสตร์ที่มนุษย์ใช้ในการเลือกที่อยู่อาศัยให้เหมาะสมกับการดำรงชีวิตค่ะ ปัจจัยทางภูมิศาสตร์นั้นก็จะประกอบด้วยสามอย่างนะคะ ก็คือปัจจัยทางภูมิศาสตร์ประกอบด้วย ลักษณะภูมิประเทศ ลักษณะภูมิอากาศ และทรัพยากรธรรมชาติค่ะ ลักษณะภูมิประเทศส่วนมากแล้วผู้คนมักจะเลือกตั้งถิ่นฐานในภูมิประเทศที่เป็นที่ราบลุ่มแม่น้ำ ที่ราบชายฝั่งทะเล มากกว่าที่จะอยู่บนเทือกเขาสูง เพราะสะดวกในการเดินทางง่ายต่อการหาอาหารและดำรงชีวิตค่ะ ลักษณะภูมิอากาศคืออากาศที่เหมาะสมต่อการตั้งถิ่นฐานของมนุษย์ ส่วนมากผู้คนจะอาศัยอยู่ในที่ที่มีอากาศไม่หนาวมาก ไม่ร้อนหรือว่าแห้งแล้งจนเกินไป ส่วนมากจะอาศัยอยู่บริเวณที่มีฝนตกชุกเหมาะแก่การเพาะปลูกค่ะ ทรัพยากรธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นป่า ดิน น้ำ อาหารตามธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ ล้วนแต่เป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับการดำรงชีวิตของมนุษย์เป็นอย่างมาก เพราะถ้าไม่มีทรัพยากรธรรมชาติเหล่านี้ มนุษย์ก็ไม่มีอาหาร ไม่มีที่อยู่อาศัย ไม่สามารถใช้ชีวิตอยู่ต่อไปได้นะคะ ชุมชนส่วนใหญ่มักจะอยู่อาศัยบริเวณราบลุ่มแม่น้ำ เพราะมีความอุดมสมบูรณ์ ทั้งดินที่เหมาะแก่การเพาะปลูก ทั้งแหล่งน้ำที่ใช้ในการเพาะปลูก และเลี้ยงสัตว์ ใช้ดื่ม ใช้ชำระล้างสิ่งต่างๆ รวมทั้งเป็นแหล่งหาอาหารตามธรรมชาติได้ด้วย จึงจะจึงทำให้ชุมชนที่อาศัยอยู่ตามพื้นที่ราบลุ่มแม่น้ำมีการขยายตัว และพัฒนาได้เร็วกว่าชุมชนที่อยู่บริเวณเทือกเขาและที่แห้งแล้งค่ะ เพราะด้วยความอุดมสมบูรณ์นั้นก็จะดึงดูดให้ผู้คนเข้ามาอาศัยอยู่กันเป็นจำนวนมากขึ้นนั่นเองค่ะ เราจะเห็นว่าทรัพยากรธรรมชาตินั้นมีประโยชน์ในการช่วยหล่อเลี้ยงชีวิตของผู้คน ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเลยใช่ไหมคะเด็กๆ ฉะนั้นเราควรจะช่วยกันเห็นถึงคุณค่าและช่วยกันอนุรักษ์ทรัพยากรทางธรรมชาติเหล่านี้ให้อยู่กับเราไปนานๆนะคะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ